ก็สวัสดีครับวันนี้พักเรื่องหมัดมวยไว้สัก EP หนึ่งแล้วกันมาคุยกันถึงอนิเมะต้องบอกกันว่าเป็นคนที่ชอบดูอนิเมะเหมือนกันมีหลายๆเรื่องเลยที่ผมติดตามแล้วก็ดูเป็นประจำแต่ก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่ดูมาตลอดเลยนั่นก็คือเรื่องดาบพิฆาตอสูรซึ่งไอ้ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยดูมาตั้งแต่สมัยผมอยู่กรุงเทพเลยตอนนั้นก็ยังไม่ได้ย้ายกลับมาอยู่เชียงใหม่ต้องเรียกได้ว่าดูกันมาอย่างยาวนานครับแล้วก็เพิ่งได้รู้ว่าไอ้ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยบนมังงะแม่งจบไปนานแล้วเว้ยคือไอ้มุซันอะตายไปแล้วแต่ผมแม่งเพิ่งรู้ไงและทีนี้ฮะมันเป็นความรู้สึกที่ว่าแม่งไม่อยากทนดูมันต่อไปละพอรู้สึกว่ามันช้าเหลือเกิน Netflix เนี่ยไอ้ EP ล่าสุดที่มาก็คือภาคหมู่บ้านช่างตีดาบเนี่ยโอ้โหวันจันทร์ฮะมาสัปดาห์ละตอนมันทำให้เรารู้สึกเหมือนเราย้อนกลับไปเมื่อสมัยเราเป็นเด็กเหมือนเราติดตามดูดราก้อนบอลติดตามดู Hunter x Hunter ติดตามดูดิจิมอนคือมันต้องรอเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะแต่นี่คือหนักกว่ามาแค่ตอนเดียวคือในอดีตเนี่ยอย่างน้อยๆอาทิตย์นึงเรายังได้ดู2ตอนใช่ไหมแต่นี่คือได้ดูแค่ตอนเดียวเท่านั้นซึ่งความรู้สึกผมคือแบบแม่งมันนานมากเว้ยแล้วก็เนื้อเรื่องไม่ค่อยขยับเลยแล้วทำให้รู้สึกว่าเมื่อไหร่จะบล็อกความรู้สึกตรงนี้ออกไปได้ทำให้ผมเกิดความรู้สึกว่าผมหงุดหงิดมันเริ่มเบื่อแม่งไม่ไปถึงไหนสักทีโอเคผมตัดสินใจกับตัวเองว่ากูจะเลิกดูอนิเมะเรื่องนี้ละแล้วไปอ่านมังงะแทนครับเอาให้จบไปเลยแต่ถามว่าเมื่ออ่านมังงะจบแล้วเนี่ยยังจะมาดูอนิเมะดูไหมดูครับบางคนก็บอกว่าเอ้าทำไมพี่ยังต้องมาดูก็รู้แล้วนี่เป็นยังไงคือจะเล่าให้ฟังว่าเวลาอ่านการ์ตูนกับดูอนิเมะเนี่ยมันมีความรู้สึกแตกต่างกันนะในมุมมองของตัวโอมไออ่านการ์ตูนเนี่ยสนุกไปอีกอย่างหนึ่งแต่มาดูอนิเมะเนี่ยมันจะได้ทั้งแสงสีภาพเนื้อเรื่องเสียงทุกอย่างต้องบอกกันว่าไอตัวบริษัทที่ทำอนิเมะเรื่องดาบพิฆาตอสูรทำภาพดีมากผมยอมรับเลยว่าเส้นแม่งคมกริบสีแม่งสดแล้วก็ที่สำคัญคือเสียงการลำดับภาพการลำดับเรื่องราวคือทุกอย่างใส่ใจทุกรายละเอียดเลยฮะกลายเป็นอนิเมะที่ทำให้การ์ตูนเรื่องนี้ดังขึ้นมาเปรียบเทียบกับวันพีซวันพีซเป็นการ์ตูนที่ดังมาตั้งแต่ในมังงะละแต่พอมาเป็นอนิเมะเนี่ยมันเฉยๆไม่ค่อยเท่าไหร่ภาพอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นการ์ตูนในสมัยอดีตละซึ่งผมพูดตรงๆว่าอนิเมะวันพีซผมไม่ดูนะผมอ่านแต่มังงะเท่านั้นแต่พอมาเป็นดาบพิฆาตอสูรเนี่ยโหผมยอมใจอนิเมะจริงๆซึ่งในการ์ตูนหลายๆเรื่องในอดีตเนี่ยผมไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งของอนิเมะอย่างเช่นสแลมดังก์ดราก้อนบอลซึบาสะคือ dead air มันเยอะเกินไปด้วยทุกคนบางคนอาจจะงงว่าให้อะไรคือ dead air วะ dead air ก็คือแบบช่วงที่มันง้างพลังซุนโงกุลจะเบ่งพลัง แม่งบางครั้งเบ่งเป็นตอนทุกคนแล้วอย่างสแลมดังอ่ะโอ้โหกว่าจะได้แต่ละคะแนนจะชูตแต่ละลูกจะโอ้โหทำคะแนน ไอ้คนเชียร์แบบกูดูแล้วกูเหนื่อยกูอยากกอทุกคนเข้าใจไหมแบบอยากกอให้มันเร็วขึ้นอ่ะแบบรำคาญช่วง dead air มาก dead air อะไรประมาณนี้แม่งเยอะจริงๆแต่กับดาบพิฆาตอสูรมันไม่มีเลยเว้ยทุกคนแต่ถามว่ามันน่ารำคาญไหมมันมีความน่ารำคาญอยู่ครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นความน่ารำคาญของแอนิเมชันแต่มันเป็นความน่ารำคาญของตัวละครก็คือไอหัวเหลืองอ่ะไอตัวดาบสายฟ้ามันจะมีความแบบน่ารำคาญแม่งบ่นอะไรไม่รู้ดูแล้วน่ารำคาญมากๆครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ลบข้อดีของแอนิเมชันเรื่องนี้ไปเลยนั่นก็เลยจะเป็นหนึ่งจุดทำให้ผมออกมาพูดว่าเฮ้ยแม่งอยากไปอ่านมังงะจริงๆแล้วว่ะคือรอมานานมากไอ้มุซันไม่ตายสักทีไอ้อสูรข้างขึ้นไอ้โกคูชิโบไอ้ตัวอสูรหลายๆตาน่ะผมยังไม่เห็นมันโชว์ฝีมืออะไรเลยซึ่งผมดูมาจะ4 ปีแล้วผมดูตั้งแต่แบบลักกี้ตัวเล็กๆจนเดี๋ยวนี้ลักกี้ไปอยู่บนสวรรค์แล้วอ่ะผมยังดูไม่จบเลยอ่ะนั่นแหละครับก็เลยเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมมองว่าถึงเวลาละที่กูอ่านมังงะดีกว่าเอาให้จบๆไปเลยจะได้แบบเสร็จสิ้นภารกิจกันไปสักทีโอเคคลิปนี้ก็อยากจะมาพูดให้ทุกคนฟังประมาณนี้ละกันนะครับถือว่าแลกเปลี่ยนกันละกันใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็พิมพ์อย่างสุภาพคุยกันแบบมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ